ลูกค้าถามว่าเคลือบเซรามิกกราฟีนคือลูกค้าเขาไม่เคยรู้จักหรอกแล้วก็เคลือบแก้วแล้วก็เคลือบไทเทเนียมแล้วก็เคลือบเซรามิกเฉยๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันต่างกันปะ
จริงๆที่ต่างคือชื่อโอ้โหน้ำลายกระเด็นเลย <laughs> จริงๆที่ต่างคือชื่อแต่ว่าน้ำยาจะถูกพัฒนามาเป็นช่วงๆในช่วงแรกๆบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าการเคลือบแก้วเพราะว่าตัวน้ำยามันแข็งเวลาน้ำยามันถูก test ใช่ไหมครับด้วยการปล่อยให้น้ำยามันทำงานตามเวลาก็คือเอามาเททิ้งไว้แล้วพอเวลามันแข็งตัวเนี่ยมันจะเหมือนกับผลึกแก้วเขาก็เลยเรียกว่าเป็นการเคลือบแก้วแล้วมันตรงตัวกับที่เมื่อก่อนฝรั่งเวลาเขาทำแบรนด์ตีแบรนด์มาเขาเขียนว่า glass coating บ้านเราจากแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยก็คือน้ำยาเคลือบแก้วนะแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนมันก็จะมีหลาย generation ที่เรียกว่าเคลือบไทเทเนียมควอตซ์คือเปลี่ยนภาษามันให้มันดูสละสลวยขึ้นให้มันดูไม่ไทยเกินไปเป็นเซรามิกมาจนมาเป็นเซรามิกกราฟีนซึ่งในยุคปัจจุบันอ่ะ car care หลายที่เนี่ยใช้คำนี้เพราะว่ามันอาจจะดูใหม่แต่จริงๆแล้วคำว่ากราฟีนนะครับลองไป search ดูใน Google ก็ได้กราฟีนคือถูกพัฒนามาจากการนำแร่กราไฟต์มาใช้ในส่วนผสมเคมีระหว่างเซรามิกกับแร่กราไฟต์มารวมกันซึ่งตัวสารเคมี2ประเภทเนี่ยพอเวลามารวมกันแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าอะตอมหรือโมเลกุลหรืออะไรก็ตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกครับมันสามารถทำให้เกิดการปกป้องที่ดีขึ้นจากสมมติ มันจะปกป้องอยู่ในระยะของโมเลกุลอยู่ประมาณ 4-5 จุดกราฟีนหรือกราไฟต์จะมากกว่านั้น 7-8 จุดอะไรประมาณนี้ซึ่งการปกป้องดีขึ้นอายุการใช้งานยาวนานขึ้นแล้วกราไฟต์หรือกราฟีนเนี่ยมันถูกพัฒนามาใช้ในเรื่องของชิปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาใช้เคลือบเพื่อป้องกันความร้อนใช้เคลือบเพื่อทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์พวกนี้ยาวนานขึ้นโทรศัพท์เรารถยนต์ที่ต้องใช้กล่อง ECU อะไรพวกนี้ลองไปค้นหาข้อมูลดูว่าอะไรที่มันใหม่กว่ามันย่อมดีกว่าอะไรที่มันดีกว่ามันก็ต้องแพงกว่าแต่ทีนี้เวลาผมดิวน้ำยากับโรงงานผมดิวน้ำยาเองหมายความว่าผมมานำเข้าน้ำยาเองโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางในบ้านเราพอเราดิวน้ำยาโรงงานเองได้ปุ๊บเราก็ทำแบรนด์ของเราเองได้นึกออกใช่ไหมครับฉะนั้นผมเลยมั่นใจว่าน้ำยาของผมที่ใช้กับรถลูกค้าเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติดีคุณภาพดีแต่ถามว่าทำไมราคาเราทำถูกก็อย่างที่ผมบอกผมเข้าถึงต้นทุนได้ มากกว่าเจ้าอื่นโดยที่เราไม่ต้องไปเบ่งราคาให้มันแพงขึ้นในขณะเดียวกันที่ ปณิธานของผมตั้งแต่เปิดร้านมาคือเราต้องทำของถูกและดีนะครับให้มันมีอยู่จริงในโลกนะบางคนลูกค้าบางคนบอกว่าเห็นของถูกแล้วกลัวคุณภาพไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับบางคนอยากแค่อยากมาลองบางคนเข้าใจว่าของถูกมันจะต้องไม่ดีมันจะต้องแพงๆมันถึงจะดีอันนี้เป็นความเชื่อ ของแต่ละบุคคลนะครับฉะนั้นผมเปิดร้านมานี่จะ7 ปีละปีหน้าเมษายนนี้ก็จะ7 ปีละจากประสบการณ์ของเราที่เราทำรถลูกค้าไปหลายต่อหลายคันนะครับซึ่งเราเชื่อว่าเวลาน้ำยามันไปอยู่บนผิวรถเนี่ยต่อให้มันบางจนถึงหน่วยแบบไม่ถึง5ไมครอนก็จริงคือเราไม่ได้โฆษณาว่ามันจะต้องเป็น30 50 60ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นึกออกใช่ไหมครับฉะนั้นน้ำยาที่มันอยู่บนผิวรถท่านบางๆเนี่ยเวลามันอยู่เกาะติดบนผิวรถเนี่ยโอกาสที่จะเกิดรอยขนแมวมีไหมมีน้ำยามันไม่ได้ช่วยป้องกันริ้วรอยโอกาสที่เกิดรอยขีดข่วนมีไหมมีน้ำยาไม่ได้ช่วยป้องกันรอยโอกาสที่โดนขี้นกหรือโดนยางไม้หรือโดนมลภาวะอื่นๆแล้วมันจะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆตามเคมีที่มันจะถูกมากระทบมีครับแต่เชื่อไหมว่า รถที่เคลือบ เซรามิกไปรถที่เคลือบแก้วรถที่เคลือบน้ำยาไปให้มันเป็นน้ำยาที่มันมีความแข็งแบบนี้ไม่ว่าจะ 9H 10H 7H 6H แล้วรถพวกนี้จะถูกแก้ไขปรับสภาพได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้ารถที่ไม่ได้ผ่านการเคลือบไปเนี่ยรถที่ไม่ได้ผ่านการเคลือบรถที่ออกมาปุ๊บแล้วลงแค่แว็กอย่างเดียวหรือไม่ได้ทำอะไรเลยรถพวกนี้จะถูกแก้ไขได้ยากมากหรือเวลาแก้ไขออกมาเนี่ยมันยังมีให้เห็นอยู่อย่างสมมติพวกขี้นกกัดเอยยางไม้กัดเอยมันก็ยังจะเห็นเป็นจุดเป็นดวงดวงอยู่คราบน้ำเอยอะไรเอยฉะนั้นการลงน้ำยาเนี่ยเป้าหมายคือ1การเคลือบเซรามิกกราฟีนเป้าหมายคือ1ให้รถสวยเงางามครับดูแลรักษาง่ายเพียงแค่ท่านล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับหลังจากนั้นก็ลงแว็กเคลือบสีบ้างขอให้เป็นสเปรย์อย่าใช้พวกครีมครีมมันเก่าแล้วมันเอาไปแล้วก็ยุคนี้เนี่ยใช้เป็นสเปรย์ดีที่สุดคือ1ลดเป็นรอยน้อย2ได้ความเงางาม3น้ำยาสเปรย์สมัยนี้มีคุณสมบัติคุณภาพดีมันถูกพัฒนามาดีมากๆแล้วนะครับแล้วสุดท้ายคือท่านเองจะได้รถที่สวยใหม่และเงางามแล้วสุดท้ายเลยเอาสุดท้ายสุดๆเลยเวลาท่านมาทำกับที่ร้านเราหรือทำกับที่ไหนก็ช่างเวลารถท่านมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ท่านจะถูกแก้ไขที่ร้านก็จะมีเรื่องของการรับประกันดูแลให้หรือถ้ามันไม่ได้เข้าส่วนของการรับประกันอย่างน้อยที่ร้านก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ท่านได้มาที่นี่อาจจะไม่ได้เสียเงิน นะครับฉะนั้นลูกค้าเราอยากให้ลองคิดดูใหม่ว่าการทำเคลือบแก้วเหมาะกับท่านไหมถ้าท่านคิดว่าแค่ล้างแล้วลงแว็กอย่างเดียวมันเหมาะกับท่านที่สุดก็ทำอยู่แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าทำกับที่เราแล้วรถมีปัญหาอะไรให้เราได้ดูแลให้เราได้แก้ไขให้เราได้ช่วยเหลือเท่านั้นก็จบผมพูดอย่างเงี้ยโอเคไหมถ้าชอบกดหัวใจกดติดตามไป <laughs>